รัฐแจกเงินช่วยลูกจ้างตกงานชงครม.ยี่สิบสี่ มีนานี้ แย้มตัวเลขสูงกว่า สองพัน บาท สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้ก็มาพร้อมกับข่าวข่าวอย่างเช่นเดิมนะคะ เกี่ยวกับโควิด สิบเก้า แล้วเกี่ยวกับเงินที่รัฐบาลจะมอบให้นะคะ นายกอบศักดิ์ภูตระกูล รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองกล่าวว่า ในการประชุมคณะกรรมการค่ะ ในการ นายกอบศักดิ์ภูตระกูล รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง กล่าวในการประชุมคณะรัฐมนตรีวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม กระทรวงการคลังนำเสนอมาตรการด้านเศรษฐกิจช่วยลดผลกระทบโควิด สิบเก้า ระยะที่สอง เข้าสู่การพิจารณาของครม.เน้นการช่วยเหลือประชาชนให้มีสภาพคล่อง หรือนำเงินใส่กระเป๋าให้กับประกับประชาชน เช่น กลุ่มลูกจ้างที่ถูกเลิกจ้าง อาชีพงานอิสระหาบเร่แผงลอย ส่วนจะเป็นเรื่องการแจกเงินหรือไม่ให้ติดตามดู ซึ่งก่อนหน้านี้มาตรการระยะที่หนึ่ง เคยมีแนวคิดจะแจก สองพัน บาทต่อคน แต่ถูกต่อต้านมาก แต่ขณะนี้ไวรัสโควิด สิบเก้า สร้างผลกระทบต่อประชาชนและลูกจ้างมาก จน สองพัน บาทอาจไม่เพียงพอ ดังนั้นเมื่อกระทบมากขึ้น การช่วยเหลือต้องมากขึ้น นายกอบศักดิ์ยังกล่าวอีกว่า นอกจากนี้จะนำเรื่อง การ เช่าซื้อโดยเฉพาะลูกค้าเงินกู้เงินกู้ ขอโทษค่ะ โดยเฉพาะลูกค้าเงินกู้ เพื่อซื้อรถยนต์ที่อาจได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า จนไม่มีรายได้ทำให้ไม่สามารถชำระหนี้ได้ ดังนั้นจะหารือกับนายสมศักดิ์จาตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรีเพื่อหามาตรการช่วยเหลือและเตรียมเรียกบริษัท เช่าซื้อเข้าหารือเพื่อผ่อนปรนเงื่อนไข ซึ่งที่ผ่านมารัฐบาลได้ไปหารือแล้ว แต่เมื่อ แต่เหมือนจะมีปัญหาอยู่มาก แม้บริษัทเช่าซื้อรถยนต์ผ่อนปรนเงื่อนไขไปบ้าง ตามที่รัฐบาลขอความร่วมมือและ มีบางบริษัทพักเงินต้นทุน แต่ยังเก็บดอกเบี้ย ดังนั้น ดูแล้วว่าควร จะทำอย่างไร คาดว่าจะเสนอครม.ในสัปดาห์สุดท้ายของเดือนมีนาคมนี้ แหล่งข่าวจากทำเนียบก็เปิดเผยอีกว่าขณะนี้กระทรวงการคลังกำลังพิจารณามาตรการดูแลกลุ่มลูกจ้างที่ถูกรัฐสั่งปิดสถานประกอบการเช่น ห้างผับโรงหนังร้านอาหารสนามมวยสนามกีฬาตลาดยกเว้นตลาดสดเพื่อนำเสนอต่อครม.ในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนานี้ ซึ่งเป็นการช่วยเหลือเพิ่มเติม จากการช่วยเหลือของสำนักงานประกันสังคมที่จ่ายเงินให้กับลูกจ้างที่รัฐมีคำสั่งให้หยุดกิจการ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลาไม่เกิน หกสิบ วัน มีผลตั้งแต่ หนึ่ง มีนาคม สองห้าหกสาม แม้ประกันสังคมจะเข้ามาช่วยเหลือแล้ว ต้องยอมรับว่ามีกลุ่มลูกจ้างที่อยู่นอกระบบประกันสังคมเช่นลูกจ้างในร้านอาหาร ร้านขายของในตลาด หรือร้านขายของในห้างในลักษณะของการเช่าพื้นที่ ซึ่งจำเป็นที่รัฐต้องมีมาตรการมาช่วยเหลือลูกจ้างในกลุ่มนี้ทันที เนื่องจากเมื่อห้างปิดลง ร้านอาหารปิดลง ตลาดห้ามขาย ส่วนใหญ่นายจ้างหยุดการจ่ายเงินเดือน ดังนั้นเมื่อลูกจ้างบางคน ที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มประกันสังคม จะไปขอรับการชดเชยจากประกันสังคมไม่ได้ แหล่งข่าวก็กล่าวต่ออีกว่าแนวทางหนึ่งมองเห็นว่าจะช่วยเหลือกลุ่มลูกจ้างที่รัฐสั่งให้ปิดกิจการคือแจกเงิน แต่ต้องมีระบบหาตัวตนของกลุ่มดังกล่าว แต่การช่วยเหลือไทยคงทำได้ไม่เท่ากับอังกฤษที่อังกฤษจ่ายเงินให้แก่ผู้ว่างงานในสัดส่วน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนที่เคยได้ หรือวงเงินไม่เกิน สองพันห้าร้อย ปอนด์ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งแสน บาท เป็นเวลา สาม เดือน ซึ่งไทยไม่มีเงินมากเท่ากับอังกฤษ ดังนั้นการช่วยเหลือคงอยู่ในวงจำกัด และต้องดูวงเงินว่ามีแค่ไหน อย่างไรก็ตามมาตรการหนึ่งที่กระทรวงการคลังเตรียมไว้แล้ว และนำเสนอต่อครม.คือให้กู้เงินสำหรับลูกจ้างที่เดือดร้อนจากภาวะเศรษฐกิจและตกงานในช่วงนี้ ให้กู้คนละ หนึ่ง ถึง สองหมื่น บาท รัฐคิดดอกเบี้ยต่ำมาก เช่น ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ถ้ากู้ หนึ่งหมื่น บาท เสียดอกเบี้ยเพียง สิบ บาทต่อปี ถ้ากู้ สองหมื่น บาท เสียดอกเบี้ยเพียง ยี่สิบ บาทต่อปี ถือว่าถูกมาก และรัฐบาลมีระยะเวลาปลอดชำระเงินต้นและดอกเบี้ย ระยะเวลา หก เดือน โดยกำหนดให้ผ่อนชำระหนี้ สอง ปี ตรงนี้น่าจะช่วยต่อชีวิตของกลุ่มลูกจ้างตกคนตกงาน และต้องการเงินมาดำรงชีวิต เพราะมีระยะเวลาไม่ต้องชำระหนี้ถึง หก เดือน หลังจากเศรษฐกิจฟื้นและหางานใหม่ได้ ผ่อนชำระเพียง สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทต่อเดือน โดยการปล่อยกู้ดังกล่าวดำเนินการผ่านธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ วงเงิน สี่ถึงห้าหมื่น ล้านบาท มาตรการกู้จะเสนอเข้าครม.ในวันอังคาร นี้เป็นมาตรการช่วยเหลือลูกจ้างทุกกลุ่ม แต่เรื่องการแจกเงินคงต้องหารือกันให้ รอบคอบ เพราะก่อนหน้านี้เคยมีแนวโน้มแจกเงินให้ลูกจ้างได้รับผลกระทบจากเศรษฐกิจคนละ สองพัน บาทมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ ค่อนข้างมากอย่างไรก็ตามพอสถานการณ์โควิด สิบเก้า รุนแรงขึ้นรัฐบาลอยากช่วยเหลือแจกเงินอีกครั้งคาดว่าจะมากกว่าที่เคยคิด จะให้ สองพัน บาทก่อนหน้านี้โดยกำลังดูว่าจะแจกมากน้อยแค่ไหนเพราะต้องดูเงินในกระเป๋ารัฐบาลด้วย ขอบคุณท่านผู้ฟังผู้ชมที่รับฟังรับชมข่าวสาร ที่อ๋อยคนบ้านๆนำมาเสนอนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ